สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะ ที่ฟาร์มนางฟ้านะคะ ที่ทุกคนเห็นนี่คือหญ้าไน้นะคะ หญ้าไน้พร้อมเป็นต้นพันธุ์นะคะ สวยงามมาก อายุประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะ จะแก่พอดีปลูกนะคะ นะคะ อัตราการเจริญเติบโตนะคะ หญ้าไนให้น้ำง่ายมากค่ะ ก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยในหลังจากตัด สิบห้า วันนะคะ หนึ่งไร่นะคะ ของเราที่นี่หนึ่งไร่ ตัดได้ประมาณสามตันนะคะ นะคะ ยาวเร็วมากนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไว้กิน เราไม่ต้องไว้เป็นต้นพันธุ์ก็ ประมาณ ยี่สิบ วันก็ตัดได้อะค่ะ นะคะ ความเขียวความสดนะคะ หญ้าไนจะเป็นแบบนี้นะคะ คือเขายืนต้นค่ะ น้ำขังได้นะคะ ไม่เหมือนแพงโกล่านะคะ อันนี้น้ำขังได้ นี่ค่ะ ต้นก็จะสดๆแบบนี้เลย อันนี้ต้น อ่อนหน่อยนะคะ แต่ว่าฝั่งนู้นก็จะแก่ อันนี้คือเขาอยู่ในร่ม ถ้าประมาณกินก็ประมาณนี้เราตัดเลยค่ะ อันนี้คือตัดให้กินนะคะ แล้วก็มีเป็นต้นพันธุ์นะคะ คุ้มนะคะ หนึ่งไร่ได้ประมาณสามตัน เลี้ยงวัวสิบยี่สิบตัวสบายๆค่ะ แล้วก็สิบห้าวันก็ สิบห้าถึงยี่สิบวันนะคะ ก็จะยาวได้ตัดอีกอะค่ะ วิธีการปลูกก็ไถดินนะคะ มีหลายวิธีค่ะ ไถดินปั่นร่วนแล้วก็หว่านต้นพันธุ์นะคะ หว่านต้นพันธุ์แล้วก็ปั่นกลบหรือปลูกแบบตมค่ะ แบบขี้เลน แล้วก็เปิดน้ำใส่หว่าน ต้นพันธุ์บนดินเละๆนะคะ ก็น้ำขังประมาณห้าวันถึงหกวัน แล้วก็ปล่อยออกก่อน แล้วเราค่อยเปิดน้ำใส่ใหม่อะค่ะ ปล่อยออกสักสองสามวันแล้วก็ เปิดน้ำใส่ใหม่ ตอบโจทย์กว่าหญ้าแพงโกล่านะคะ เมื่อก่อนเราก็จะปลูกขายทางนู้นนะคะ เป็นแพงโกล่าสี่ไร่ แปลงนี้เป็นหญ้าไนนะคะ หนึ่งไร่จุๆเลยค่ะ สามตัน เลี้ยงวัวสบายๆเลยนะคะ วัวสิบตัวตัดหนึ่งรถเข็นก็ ประมาณใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะ จะได้หญ้าหนึ่งรถเข็นเลย นะคะ สวยงามนะคะ ต้นพันธุ์ของเราที่ฟาร์มมีจำหน่ายนะคะ อ่า พิกัดถนนเลี่ยงเมืองฝั่งตชด ตำบลคอโค อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง เก้า หนึ่ง แปด ห้า นะคะ มีหญ้าธรรมชาติขายให้วัวกินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหญ้าต้นพันธุ์นะคะ หญ้าไน้ เป็นต้นพันธุ์ วันนี้ออเดอร์ของเราก็หกร้อยกิโล ลูกค้าก็มาซื้อแทบทุกวันนะคะ แทบทุกวัน นี่นะคะ วันนี้ที่ฟาร์มเรา ตัดอยู่หกร้อยกิโลนู่นนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะให้ดูนะคะ เราขายทุกวันนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนรกจักรพรรดิค่ะ แล้วก็ อันนี้คือหญ้าไนนะคะหกร้อยกิโล รอลูกค้ามารับนะคะ หญ้าเรามีตลอดทั้งปีนะคะ เนี่ยค่ะ ความเขียว สนใจสั่งซื้อต้นพันธุ์นะคะ โทรมาเลยค่ะ หรือไม่ก็แอดเฟซทักมาที่เฟซร้านนางฟ้าฟาร์มนะคะ ที่เพจนะคะ นี่นะคะ อันนี้แค่ครึ่งไร่นะคะ ที่ถ่ายให้เห็นนี่แค่ครึ่งไร่ เพราะว่ามันจะยาวไป เดี๋ยวนางฟ้าจะให้ดูนะ มันมีที่ตัดแล้วค่ะ อันนี้เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ มียาวไปล็อกนู้นอีกค่ะ ล็อกทางโน้นอีก ได้ประมาณ สามถึงสี่ ตันนะคะ หนามาก หนากว่า แพงโกล่าแล้วก็ยาวกว่านะคะ ลำต้นเขาจะยาวกว่า สามารถแปรรูปอัดฟางได้นะคะ กรณีกินไม่ทัน <coughs> ยี่สิบ วันแล้วก็ตัดตากแห้งอะค่ะ ตากไว้ในโกดัง ตากแล้วก็เก็บไว้ในโกดังนะคะ สามารถอัดแห้งได้ นี่นะคะ ปลูกหนึ่งไร่ไม่ต้องไปเดินหาหญ้าตามคันนาเลยนะคะ เพราะว่าความหนาแล้วก็ลำต้นยาวค่ะ ข้อดีก็คือแปรรูปได้เหมือนแพงโกล่าเลยอะ นะคะ ก็จะชั่งให้ลูกค้า สนใจต้นพันธุ์นะคะ ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ มาที่ฟาร์มเราได้เลยค่ะ ที่ฟาร์มเราก็จะมีหญ้า หญ้าไนแพงโกล่า นรกจักรพรรดิ ท้ายเขื่อน เนเปียแคระหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานก็มีใบขายให้ตั๊กแตนกินด้วยนะคะ เนเปียแคระก็กินได้ ใบนรก ตั๊กแตนก็กินได้ค่ะ นะคะ อันนี้คือรอชั่งนะคะ ตัดแล้วรอชั่ง อันนี้คือส้อมตักหญ้านะคะ สามร้อยห้าสิบบาท มีจำหน่ายที่ฟาร์มนะคะ ก็มีส่งเก็บเงินปลายทาง มันจำเป็นนะคะสำหรับใช้ตักหญ้า อำเภอเมืองสุรินทร์ก็สอบถามมาได้นะคะ ที่ฟาร์มนะคะ อ่า ต้นพันธุ์เรามีจำหน่ายตลอดนะคะ ตลอดทั้งปี ส้มของเราก็จะ เราไม่ต้องใช้มือไม่ต้องก้มไม่ต้องหอบไม่ต้อง เอามือโกยนะคะ ตักใส่สะดวกสบายอย่างนี้เลยค่ะ ด้ามสแตนเลสอย่างดีนะคะ ด้ามสแตนเลสปลายเหล็ก ทนทานนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ต้นพันธุ์ที่ฟาร์มเรานำเสนอนะคะ กิโลละห้าบาทนะคะ ต้นพันธุ์ กิโลละห้าแบบเอาไปกินก็มีนะคะ กิโลละสามบาทสี่บาท มีหลายสายพันธุ์หญ้าค่ะ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ